Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching.
เอาละสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการเล่นคร่าวๆในช่วงต้นเกมกันก่อน ก็มาถึงก็ผมจะแนะนำเรื่องแผนที่ก่อนแล้วกันนะ แผนที่เนี่ยก็มองที่มุมซ้ายบนนะ ก็ตอนเนี้ยที่ผมจี้อยู่อย่างเงี้ยมันคืออุด้ง Foothill แล้วตรงนี้ก็เป็น The Black Gate แล้วเสร็จปุ๊บลงมาอีกบรรทัดหนึ่งจะเป็น herb ก็จะมีสัญลักษณ์ของ herb ต่างๆที่เราให้เราเก็บนะว่าในพื้นที่นี้ herb อะไรบ้างที่มีอยู่ในพื้นที่นี้ มันไม่เหมือนกันเห็นไหมลองกดดูได้เห็นไหมถัดลงมาอีกคือ Survival Challenge ตอนนี้ผมเป็น Challenge 3แล้ว มันจะมี Challenge ทั้งหมดอยู่2แบบก็คือการเก็บ herb นะก็คืออย่างตอนนี้ของผมก็คือ ผมจะต้องเก็บ herb สัญลักษณ์สีแดงนี้ ชื่อไม่ต้องไปจำมันหรอกจำแค่สัญลักษณ์ก็พอ กับสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้นะ กับอีกอันนึงก็คือเป็น hunting เป็น challenge แบบ hunting คือตอนนี้ของผมคือจะต้องฆ่าคารากอทั้งหมด 3 ตัว ผมฆ่าไป 1 ตัวแล้วทำ challenge เสร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณจะได้ million มาตรงนี้คือแผนที่ตรงนี้สัญลักษณ์นี้ก็คือว่าเป็น Fast Travel เอาไว้เป็น Fast Travel ได้ เอาไว้เร่งเวลาได้ จะทำให้แบบเกิดพวกหัวหน้าอูลุกใหม่ๆขึ้นมาได้ จุดสีเขียวนี้คือ คุณจะได้ไปจัดมันแล้วก็ถามมันว่าอูลุกหัวหน้าตัวที่คุณจะไปฆ่าเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรบ้าง มือที่เป็นกำนี้ไว้อยู่คือไปช่วยพวกทาสพอช่วยทาสที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นมือแบบนี้ธรรมดาเนี่ยทาสพวกนี้จะบอกให้เราไปช่วยเพื่อนเขาหรือใครก็แล้วแต่ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ พวกนี้ได้ million เนี่ยอย่างเงี้ยได้ million 125จะต้องไปช่วยทาสที่แต่ต้องไปทำอย่างนี้ก่อนนะ มันถึงจะเกิดแบบนี้ขึ้นมา โอเคนะแล้วก็แบบนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า collection ก็คือเก็บได้ million อีกไอ้พวกนี้ก็ได้ million อีกไอ้พวกนี้ก็ให้ไปทำก็จะได้เป็น million อีกไอ้พวกเนี้ยสีขาวๆพวกเนี้ยเป็น side quest เป็นคล้ายๆกับเป็น collection เป็นการเก็บพวกนี้ทั้งหมด ส่วนสีแดงนี้คือเอาไว้อัพค่า power million กับ power นะ แล้วก็ XP 3 อย่างที่เกมนี้จะเอาไว้ทำให้ตัวเราเก่งขึ้น สีเหลืองก็คือเป็น quest เป็น story quest แบบนี้ก็คือเป็น Force Tower ที่เรายังไม่ไปหลอม ถ้าหลอมแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นี่อย่างนี้หลอมแล้วนี่อย่างนี้หลอมแล้ว แต่ยังไม่หลอมนี่จะเป็นอย่างนี้แน่แบบนี้คือยังไม่หลอม ทั้งหมดก็แค่นี้ในหน้าแผนที่ weapon and rune Sword คุณก็ใส่ได้มันเหมือนใส่ gem อ่ะเนี่ยอย่างเช่นว่าผมกด sword ใช่ไหมอาวุธเราจะมีทั้งหมด 3 ชนิดคือ sword ธนู sword อะ sword ธนูแล้วก็ dagger แหมติด sword เหลือเกิน แล้วก็เนี่ย เราก็จะใส่ไอ้ข้างหน้ามันจะมีเขียนคำว่า equipped ก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยผมใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ที่ยังไม่ใส่ก็เป็นไอ้นี่นี่เป็น frame นี่ส่วนที่ล็อกอยู่เนี่ยล็อกอยู่อย่างเงี้ยเลือก sword เลือกธนูเลือกมีดเนี่ย ถ้าผมปลดล็อกมันก็จะมีช่องเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยว่าไป เมื่อกี้ผม Upgrade ไป185แล้วใช่ไหมคราวนี้ปรากฏว่าเผอิญเลยว่ามันมีสามารถที่จะเอาโบเนี่ยเพิ่มช่องธนูเป็นอีกหนึ่งช่องใส่ rune ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ธนูตอนนี้ผมเนี่ยมีแค่2ใช่ไหมอีกอันที่3เนี่ยล็อกถูกป่ะกดเลยเนี่ยคือกดตรงนี้เลยก็ได้ กดตรงนี้เลยก็ได้ หรือเดี๋ยวผมจะทำกดตรงนี้ให้ดูก็แล้วกันนะ ก็คือ ไปที่ Upgrade ตรงนี้ แล้วก็มาอย่างเงี้ยผมกดตรงนี้เป็นธนูนะ confirm พอไป confirm เสร็จปุ๊บผมกลับไปที่โบมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมา เป็นอันที่3อันที่3ปลดล็อกแน่เห็นไหมแล้วผมก็ใส่ rune เลย อันนี้ใส่แล้วใส่แล้ว อันนี้ยังไม่ใส่ มีอันเดียวใส่ไปเลย จบเนี่ย rune พวกนี้ขายได้ขายเป็น million ได้ ผมขายให้ดูอันหนึ่งแล้วกันก็คือผมกด X ปุ๊บ มันบอกว่า ตอนนี้ million ผมมี 160 ถ้าขายแล้วเนี่ยจะเพิ่มอีก 25 กลายเป็น 185 แน่นอนนะ ขายแน่นอนนะ ก็ขายให้ดูเลย หายไปแล้ว million ผมก็เป็น 185 ก็แค่นี้เอง พอหลังจากดูหน้าแผนที่แล้วเรามาดูหน้า ability ability ก็คือให้มาที่ Upgrade ตัวนี้นะ ability ก่อน อัพให้หมดนะ ability point ที่เห็นเลข 2 กระพริบอยู่เนี่ย มันจะได้มาจากข้างบนคือเวลา XP 2576 เต็มจะได้ขึ้นมาอีก 1 แต้ม ข้างล่างคือ next tier unlock คือเห็นไหมว่ามี 102 แล้วก็มี P คืออะไร คือถ้าสมมติว่ามันเต็มเนี่ย คุณจะได้ unlock แถวล่างต่อไป ตอนนี้มันล็อกหมดเลยเนี่ย มันล็อกแถวล่างมันล็อกหมด หน้าที่ต่อไปของผมคือต้องไปทำตัว P อ่ะ ตัวแดงๆอ่ะให้มันได้102มันจะได้ค่า P มาเนี่ย พวกสีแดงเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะได้ค่า P มาโอเคนะ million เอาไว้อัพอะไรบ้างเนี่ย HP อัพการถือลูกธนูมากขึ้นไอ้ตรงนี้ก็เป็น million เอาไว้ซื้อตรงนี้ กอหญ้าแบบนี้ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะ สามารถซ่อนตัวได้เลยไม่ต้องกดอะไรมันจะซ่อนตัวเลย ถ้าเรากด RT กับ Y เนี่ยจะเป็นการล่อศัตรูให้มันมาใกล้ๆเรา แต่ตอนนี้มันไม่ถึงไง หรือ เรากดอย่างนี้ก็ได้ กดเล็งธนูแล้วกด Y เนี่ยมันจะล่อศัตรูมาศัตรูที่มีเครื่องหมายสีเหลืองคือกำลังตื่นตัวเหมือนกับกำลังสงสัยอยู่ถ้าเป็นสีแดงคือมันเจอเราแล้ว เนี่ยพอมันเข้ามาใกล้ๆใช่ไหม นี่คือวิธีการ stealth นะ กด RT แล้วกด Y ล่อมาอีกทีหนึ่ง เวลาคุณฆ่าให้กด RT ค้างไว้แล้วให้กดฟัน X เนี่ยกด X เลยอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็เข้าไปซ่อนใหม่ ต่อไปจะเป็นวิธีการโดนรุม เกมนี้ไม่ต้องขยับไอ้ปุ่มเดินนะเนี่ย กด Y กด X ฟันเป็นจังหวะจังหวะแค่นี้เองเนี่ยพอมันล้มไปนอนมีดาวๆอยู่บนหัวปุ๊บ ปาดคอ แล้วก็กด Y พอมีดาบแบบนี้ปุ๊บกด YB พร้อมกัน การกด YB แบบนี้เนี่ย ศัตรูที่ล้อมเราอยู่ มันจะฟันเราไม่ได้ แต่การที่เรากด RT แล้ว X เวลามันลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ยแล้วเรากำลังจะ finish มันเนี่ย ศัตรูที่ล้อมเราอยู่จะยังตีเราได้นะ ต้องเยอะหน่อยอ่ะแค่นี้มันน้อย เดี๋ยวตรงนี้เลยแล้วกัน มันน้อยไปว่า สมมุติว่า เอามาเลยจับพวกนี่มีหลายตัวไม่ต้องกลัว เนี่ย กด Y เป็นจังหวะกด X เป็นจังหวะ เนี่ยผมกดเนี่ยเห็นไหมผมเมื่อกี้ผมจะฆ่ามันอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมาฟัน เนี่ยกด Y เป็นจังหวะกด X เป็นจังหวะ เนี่ยกด Y เนี่ยพอไอ้นี่ปุ๊บเนี่ย ฟันเลยเนี่ย แบบนี้เนี่ยมันจะฆ่าได้แน่นอน แล้วศัตรูเนี่ยมันจะฟันเราไม่ได้ในช่วงที่ดาบเราเรืองแสงแล้วกด YB เนี่ยเห็นไหมมันจะโดน เนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อกี้นี้จะจัดการศัตรูที่มันนอนกองบนพื้นปรากฏว่าไม่ได้มันไม่มีช่อง เนี่ยถ้ามันโล่งๆอย่างเงี้ยโอเค นี่ เห็นคูณ22นั่นน่ะคือเวลาศัตรูมันเวลาเราฟันศัตรูแล้วไม่โดนศัตรูอัดเลยนะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่ขึ้นครบ8เราจะสามารถที่จะใช้ท่า YB ได้1ครั้ง ท่า YB ตัวนี้เนี่ยเราต้อง Upgrade นี่ Upgrade จากอันนี้นี่ค่า YB ซึ่งเราอัพอยู่แล้วเราอัพตลอดหมดแล้วถ้าเกิดว่าเล่นไปตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราอัพได้หมดอยู่แล้ว เอาใหม่เอามาเจอธนูแล้วข้างบนตรงนี้ เนี่ยธนูมันเจอเราแล้วสมมติมันเจอเราแล้วเนี่ยเราหันหลังให้มันอยู่เนี่ย
Ranger!
เอาเจอหัวหน้าอีกกูเบื่อจริงเว้ย
I do love a good stomping. <laughs>
มันเป็นธนู ลองดูดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โว้ย เห็นสัญลักษณ์ที่วงอยู่ในวงกลมก็เตรียมตัวกระโดดหลบได้นั่นแปลว่าธนูมันกำลังจะยิงมา อี เกือบตายก็เพราะมึงเนี่ย
Bollocks! Bollocks! Ah!
โดนแม่งยิงเกือบสี สอบสวน ก่อน จะไปเทสธนูดันไปเจอหัวหน้านี่แค่5นี่จุดอ่อนคือเวลามันนอนกองกับพื้นหรือกด YB เนี่ยมันเจ็บ Stealth finisher คือถ้ามันไม่รู้ตัวแล้วฆ่าได้เลยนะไอ้ตัวนี้ แล้วก็ถ้าขี่คารากอมามันกลัวการกลัวไฟด้วยโอเคแค่นั้นประมาณนี้ ตายสักเถอะตายสักเถอะ มันกลัวมันหนีแล้วเราก็เก็บ
Ranger!
เอาไม่กะ
Fight have you got
มึงบ้าวะเนี่ย
It'd have to give me some sport, I hope.
อี เอา กด B ทีนึงอ้าวตายแล้วโอ้ดีเว้ยฮะ คงไม่มีอีกแล้วนะ เนี่ยเห็นป้ายธนูมาเนี่ยคือตอนนี้ธนูมันจะยิงเรา ไปก่อนดีกว่าเว้ย เฮ้ยมึงบ้าแล้วเนี่ย
Look at you, maggot.
ไปแล้วดีกว่าเว้ย
You could barely stand straight.
ไป การเล่นอีกแบบหนึ่งที่ก็มีประโยชน์เหมือนกันคือการเข้าสู่โหมดวิญญาณ กด LB เข้าสู่โหมดวิญญาณเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราเจอหัวกะโหลกนั้นแสดงว่าเป็นอูลุกระดับกัปตันก็ คลิกอนาล็อกขวา เนี่ย
Gorkum.
ไอ้นี่ power 5ไอ้นี่อ่อน เนี่ยมันก็จะรู้ แล้วเวลาเรามองไม่เห็นอย่างเช่นเนี่ยข้างล่างมันคืออะไรวะไม่มีอะไรบ้างเรามองไม่เห็นเข้าสู่โหมดวิญญาณเราก็จะมองเห็นอ๋อมีอูรุกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะแสดงว่าไม่มีอะไร แล้วก็มองที่แผนที่ก็ได้ <coughs> ตอนนี้แผนที่เราเนี่ยทางด้านขวาจะมีคารากอวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้คารากอหรือยักษ์อะนะวิ่งไปวิ่งมาอยู่แล้วก็มี เขาเรียกว่า herb เป็นสีแดงอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เราไม่มีศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยเราวิ่งได้วิ่งเล่นได้สบายๆอย่างนี้เป็นต้นแต่พอเดินไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีศัตรูละเห็นไหมข้างหน้าก็อย่างนี้ ถ้าเรามองไม่เห็นเราอยากจะมองจริงๆมองไม่เห็นเราก็กดเข้าสู่โหมดวิญญาณตรงนี้ก็มีประโยชน์นะโหมดวิญญาณอ่ะมันจะทำให้เรามองผ่านไอ้นี่ได้พวกหินพวกนี้ได้ อีก skill หนึ่งที่มีประโยชน์คือยิงธนูเข้าไปในกองไฟตรงนี้เราจะไม่เจ็บนะ มันระเบิดแล้วอูลุกนี่ตายกันหมดเลยเนี่ยถือว่าดี skill ยิงเข้าไปในกองไฟเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูยิงไปใกล้ๆแล้วมันระเบิดเนี่ย แต่ต้อง up skill ก่อนยิงเข้าไปที่กองไฟตุ้มเราไม่เจ็บเลยเห็นไหม ตายกันหมดเลย